Nok wak salah, luah 2 ambik, ku 2 ambik. Dak ado tanyo lah. Dok ado beloh.
Pak mano hak ni?
Cari hok betul-betul.
Pak mano hak ni?
เดี๋ยวเลย ได้ยัง Arafat. Ngaji sekolah ha? ท.1 ท.1 ป.อะไร
ป.5 Nganga Pak Nak.
Jatuh, jatuh ป.ไหน ฮะ ป.2 ตอนนี้ ป.5 ปีนี้ ป.5 ป.5 ครูประจำชั้นชื่ออะไร
สวัสดี
สวัสดี นามสกุลอะไร
ยูซุฟ
ยูซุฟ ป.5 ทับอะไร
Parah lah boleh tu.
ป.5/2 Mulaชื่อเต็มชื่ออะไร แนะนำตัวหน่อย แนะนำตัวหน่อย ฮะ แนะนำตัวหน่อย
Sikuเลย
ผมชื่อ
ผมชื่อเด็กชายพงศธร เรนสถานครับ
พงศธร นามสกุลอะไรนะ
เรนสถาน
เรียนสถาน
เรนสถาน
เรนสถาน อ้าว เป็นลูกใครอ่ะ แล้วทำไมนามสกุลเรนสถานอ่ะ
อ้าว มีโตะ
ฮะ
มีโตะ
มีโตะ มีโตะคือแม่ใช่ไหม อ๋อ นามสกุลแม่เหรอ ชื่อก็แม่ตั้ง นามสกุลก็แม่ตั้ง อ๋อ Lepas tu รู้จักครูธรรมนูญไหม รู้จักเหรอ ดุไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
เคยโดนไหม แล้วทำไมเราไม่ฝึกปันจักสีลัตอ่ะ ของครูธรรมนูญ อาเซ่ไม่ชอบอ่ะ ไม่ชอบเป็นนักกีฬาเหรอ
Dak main lagi lah.
Lepas tu main gapo?
Dak main apa?
แล้วเรียนเก่งไหม
ก็ไม่ค่อยเก่ง
ไม่ค่อยเก่ง ไม่ค่อยเก่งนี่แบบปานกลางหรือว่าไม่เก่งเลยหรือ
ปานกลาง
ปานกลาง ได้เกรดเฉลี่ยเท่าไหร่อ่ะ
18 so.
18 ทำยังไงให้ได้ 2.5 ฮะ
อ่านหนังสือ
อ่านหนังสือเลย วิชาที่ชอบวิชาอะไรอ่ะ
วิชาสุข
ฮะ สุขศึกษา แล้วจบ ป.6 แล้วจะไปเรียนที่ไหนอ่ะ
ต่อ ท.1
ต่อเรียนต่อ ท.1 เหรอ ทำไมถ้าต่อที่อื่นจะไปต่อที่ไหนดีอ่ะ
พัฒนา
พัฒนาวิทยา
พัฒนาอิสลาม
พัฒนาอิสลามที่นู่นสนิงอ่ะ ทำไมไม่บราโอ บำรุง อิสลามวิทยาหรือทำไมไม่ ศาสนูปถัมภ์บานาหรือทำไมไม่ โรงเรียนเทคนิค
เอาละ
ทำไมต้องพัฒนา
Mano?
เอ๊ะ
Dia ngaji motang.
เอาอย่างนี้ เดี๋ยวจะให้100เอาไหม
Ini
เอาไหม100เอา ทำอะไรดี100จะทำอะไรดีให้ไว้อยู่แหวะ เดี๋ยวให้100ทำอะไรดี
Buat apa?
ปากกาโป้ให้เรานึกให้ดีอะ ร่าง100เหลือให้100ได้100จะไปทำอะไร
ซื้อขนม
ขนมอะไร
ฮะ
ขนมอะไร ต้อง100ซื้อขนมได้กี่วัน100
1 อาทิตย์
หนึ่งอาทิตย์ หนึ่งอาทิตย์ เอา100หาร7หนึ่งอาทิตย์เท่ากับ7วันใช่ไหมเอา100หาร7เท่ากับ
Tak ingat.
ถ้าตอบได้ให้100อ่ะ ทำไงก็ได้ถ้าตอบได้ให้100เลยให้เลยเดี๋ยวนี้ไม่มี ให้เลยนี่100หาร7ได้เท่าไหร่อ่ะ อึกสองอึกสองอึกสอง เรียนหรือยังวิชาหาร
เรียนแล้ว
เรียนแล้วแบบไหนเอาอะไรนะ100ตั้งเหรอ แบบนั้น
Tahu tak ingat.
เรามีเงิน100จะแบ่งเป็น7ส่วนนะ ทำยังไง หาร7เรามีเงิน100จะแบ่งให้7คนน่ะคนละกี่บาท100หาร7เท่ากับเท่าไหร่
20.
ถ้าตอบได้เอาไปเลย100บาท ได้กินขนมอาทิตย์หนึ่ง
ครับ
มันมี100บาทจะแบ่งกัน7คนตกคนละกี่บาท
20 kok ke apa kok 30 kok.
ไม่รู้นะสารุ 20ก็
20 kok kalau 7 kali 80.
ฮะ ถ้าคนละ20บาท มันก็ได้5คนเองอีก2คน ก็20คูณ5เท่ากับ100มันก็อีก2คนก็ไม่ได้เลยทำยังไงให้เท่ากัน ตอบได้ให้เลยนี่100เอา
Lagi
15 kok hok ore berapo kok?
15 kok. 5 5 25. 5 5 25 5 6 30 5 7 35. สูตรคูณท่องหมดไหมอ่ะ 1 ถึงแม่ 1 ถึงแม่ 2 ถึงแม่ 12 จบไหม
จบ
จบ อ่ะ ก็เอาเลย ก็คูณเลย ถ้าสมมุติว่า 7 7 1 7 ว่า ท่องแม่ 7 นี่
Ingat.
7 1 7 7 2 14 คูณ อ้าว ท่องไป สาเหตุแต่อิงอ่ะ นี่ เอาให้ 110 บาทเลย เอา ถ้าตอบได้ Nok wak salah, luah 2 embik ku 2 embik. Dak dah nanyo lah.
Luah 2 embik. Cakap 2 embik, 2 embik.
Dak ado beloh.
Pak mano hak ni?
Cari hok betul-betul. เดี๋ยวเลย ได้ยัง Ambik hok betul-betul hok dak geleding ya. Kan nak molek-molek ya. Kan bawoh, kan bawoh wak ni ming. Yo salah 2 เมตร ke. Hok duo kan nak bawoh duo tu nak wak wi lebih. Wak baik ambil dulu wi kusung eh. Gambar. Ya, ถ้างั้น ถ้า 2 เมตร hok lebih ซ้ายขวา tu ลอง mano ตลับเมตร ถ้าเลยจากเสา 30 เซนมันขนาดไหน มัน usung ง่ายไหม 30 30 30 30 เป็น 60 ติ๊กตอก ติ๊กตอก คิดเร็ว เดี๋ยวไปซื้อเซเว่นเลยเดี๋ยว
Buat sasa, sasa, sasa. Cukup tujuh. Ha. Pah mato meroh nyalok, mato. Hari meroh nyalok.
Atas kita.
ถ้าท่องเมฆเจ็ดได้มันก็ได้คำตอบนะ บอกให้ ใบ้ให้ 60 50 Kerak 2 3 เมตร 3 เมตร Kerak 3 เมตร
3 เมตร 2 usung, 2 เมตร 2 usung.
อ๋อ Kalau atas 2 เมตร semua. มันเป็นแอปหรือว่าเป็นอะไรอะ เอ๊ะ
ฮะ
มันอยู่ใน Facebook เหรอ
Yellow ke?
Dok tu masuk pergi ลองย้อนหลังไปสิ ไหนเข้ายังไง เอาใหม่ ไหน อ๋อ ใน Messenger ได้ด้วยเหรอ ใน Messenger มีถามได้ด้วย มี AI ด้วยเหรอ ฮะ ไหนไปอยู่ดูสิ ใน Messenger ถาม AI ได้ด้วยเหรอ Messenger อะไรวะนี่ เดี๋ยว Messenger อะไรนี่ไปอยู่อ่ะ AI ใช่ไหม มันเขียนว่า Messenger AI ไหม Ni gapo dia tulis ni? M ว่า สะกดให้ดูดิ
Hei, dah anak sakit.
แล้ว ABC เป็นไหมอ่ะ A B A ถึง Z เป็นรู้จักตัวหนังสือไหม รู้จักไหม
Tengok ingat.
M M แล้วก็อะไรอ่ะ
M E
E Tu, tengok ah.
S
S
A
A
A I.
AI เอ๊ะ mula-mula เอาให้ดี เอาให้ดี ดูให้ดี M แล้วก็
M E
E
T siapa?
Mana?
Ni.
ไม่เห็นว่ะ ไหนวะ M E T T แล้วก็
A
A
A I.
อ๋อ T A เหรอ แล้วก็ AI เหรอ โอ้ Meta AI ของ Facebook แต่ยังไม่รู้เลยว่ามี Meta AI โอเค ทีนี้มันจะตอบว่า 14.2 อะไรนะเมื่อกี้
นะ 14.2857
ทีนี้กลับไปหน้าจอใหม่ กลับไปหน้าจอใหม่ ถอยหลังไป แล้วก็หาโปรแกรมเครื่องคิดเลขมีไหมในโทรศัพท์ ใช่ไหม ลองเอา100ตั้งสิ หาร 7 เท่ากับ สีน้ำเงินนะ สีเขียวอะ สีเขียวมาเท่ากับ เท่ากับเท่าไหร่ 14 จุด
14.2857
เราไม่ต้องใช้ AI ก็ได้แค่นี้ใช้เครื่องคิดเลขก็ได้ถูกไหม ถึงทีนี้ เราเอาเครื่องคิดเลขย้อนหลังใหม่ๆเอา14 14คูณ 14คูณ7ลองดู ครับเครื่องคิดเลข คูณ 7นะ
98 98
98 บาทแสดงว่าถ้าเราให้คนละ14 บาท ก็จะได้ มันจะเหลืออีก2 บาท เข้าใจยัง แล้วถ้าเรามีเพื่อนอยู่7 คนเรามีเงิน100 บาท เราแบ่งคนละ14 บาทและอีก2 บาทจะเอายังไงดี สมมติว่าเราทำงาน7 คนเนี่ย แล้วเราก็แบ่งคนละ14 บาทถูกไหม แล้วอีก2 บาททำยังไงอะมันเหลือ ทำยังไงอ่ะ มันเหลือ2 บาทเนี่ยเรา จะทำยังไงเพราะว่าเราเป็นคนตัดสินใจอ่ะใช่ไหมเราเป็นคนเป็นแบ่งไง เราจะทำยังไงอีก2 บาท
เก็บ เก็บไว้ได้
ถ้าเราเก็บ มันก็เอาเปรียบเพื่อนเลย เก็บเอาไปไหนเก็บไปไหน เก็บจะเอาเราอ่ะถ้าเก็บเอาเราก็เราเอาเปรียบเพื่อนเลย เพราะมันของ7 คนถูกไหม ทำยังไงอ่ะ มันเหลือ2 บาท <laughs> 2 บาทเอายังไงดี2 บาทแล้วก็ต้องบอกเพื่อนอีก6 คนเลยว่าเราขอนะ2 บาท เพราะเราแบ่งแล้ว14 บาทคนละ14 บาทมันเหลือเศษอยู่2 บาท มันของทุกคนอีก6 คนนั่นรวมกับของเราด้วยแต่เราต้องบอกเพื่อนเลย เราขอนะ2 บาทนี้นะ มันเหลือ2 บาท ถ้าเพื่อนให้เราก็เก็บได้เลยถ้าเพื่อนไม่ให้เก็บไม่ได้ เพราะของเพื่อนอยู่ใน2 บาทนั้นด้วยเข้าใจไหม Lepas tu biasa pergi tak Seven sini?
แล้ว
Biasa pergi? Jalan lagi?
Jalan so.
Biasa?
อ๋อถ้างั้นไปซื้อนมดีไลท์ขวดกลางให้วายู1ขวด แล้วก็มะม่วงดอง1ถุง โยเกิร์ตผลไม้รวมหนึ่งแก้ว อ่ะ
Nggih, Pak.
ไม่ไปคนเดียวเลยเดินนี่เขาทำงานอยู่ เดินไปตรงนี้ทางนี้ออกปากซอยแล้วก็ข้ามถนนให้ดีตรงนั้น Kalau nak ah, saya tak apa. จะให้110 บาท เพราะว่าจะให้ยังไงอ่ะมันแบงค์500จะให้ยังไงแบงค์500หรือไม่เอา110 บาท เอาไม่เอา ถ้าไม่เอาจะได้ปิดจ็อบจะได้เอาเข้ากระเป๋า เอาไม่เอา ติ๊กตอกติ๊กตอกเลยเอาไม่เอา
Aku dah ingat ke apa? Tak tahu.
แล้วทำยังไงอ่ะได้ingat ได้ingatแล้วทำยังไงอ่ะ Ukur tu belah-belah parah belah-belah tu. 2 เมตร 2 เมตร taruh nak banjir. ขีดกะไอ้ซิกู้เลย
Kalau tak apa dah. Kalau. Buku tengok kayu ni. Dari situ pun baik. Buku tu tengok. Lima. Lima ni. 4 minit.
5 เมตรเหรอ
5 เมตร
5 เมตรลบ2พอดีเหลือเศษอีก2 เมตรใช่ไหม เหลือเศษอีก2 เมตรจะได้เป็น2 เมตรใช่ไหมอย่า5 เมตรว่าพวกเอาให้สุดดิ
Terus tu je tali
ก็ชดทดมาเลยต้องสอนเลยเหรอ
Mi 5 เมตร boleh dah ni. Tak lah. Ai lima Tak lagi ah. Lima tak apa ni. Di ah.
อ่า
Boleh momik boleh.
เป๊ะเหรอ
Satu sing bek tu lah. 1 sen 2 sen.
5 เมตรพอดีอ่ะ ตัด3เหลือ2
Lihat.
ก็แสดงว่าเราก็3 เมตรเป๊ะแล้วก็อันนี้ไม่ต้องตัดแล้วใช่ไหมได้2ท่อนเอาเลยตัดเลย
Duk buat gelak tu. Beluk dak tu tu. Mari duk ni. Pak.
ไอตัวสำคัญน่ะคือ2 เมตร ให้เป๊ะ2 เมตรอ่ะเศษอ่ะtak apa ya dia lebih tu ni. Hak 3 เมตรtu dah nak kira lah, kira 2 เมตร แพ้เศษจะได้ไปอยู่ที่3 เมตรอ่ะ Hak 2 เมตรtuมันต้องเป๊ะเพราะว่าเรามันจะต้องเข้ามุมอ่ะเห็นไหม เทอมแรกของป.5 เรียนไปกี่วันแล้ว
ฮะ
เรียนไปกี่วันแล้ว เรียนไปกี่วันแล้ว อยู่ป.5
Hari ni.
ดอซูโมก็ตั้งแต่โรงเรียนเปิดนี่เทอมหนึ่งนี่ เรียนไปกี่วันแล้วเทอมหนึ่งนี่ อ่ะประมาณประมาณประมาณ
Oh, 1 ปีke เดือนฮะ
ฮะ 1 ปีเหรอ ไม่ใช่หมายถึงว่าเทอมนี้ อ่ะกี่เดือนแล้วเพราะว่าเปิดเทอมเมื่อไหร่พฤษภา ก็คือจะเข้าเทอม2แล้วเนี่ยเทอม2เทอม1นี่
เจอหอนี่เทอมสอง
เทอม2เดี๋ยวถ้าอย่างนั้นเทอม2เทอม1ได้ที่เท่าไหร่ ในห้องนั้น สอบไหม
สอบ
เราได้ที่เท่าไหร่ รู้ไหม
จะไม่ได้อยู่ที่บ้าน
ประมาณที่เท่าไหร่ ในห้องมีกี่คน
23
23 คนแล้วเราได้ประมาณที่เท่าไหร่ ประมาณ ถ้าจำไม่ได้ แต่เนี่ย ค่อยไปดูแล้วมาบอกอายุนะ แบบตู้ ธรรมนูญนั้น เพื่อนมาอยู่อ่ะ เข้าใจไหม เพื่อนสนิทมาอยู่อ่ะ เบยูจะฝาก ครูธรรมนูญนะ แล้วเบยูจะฝากเรา
Gen B Gen X Gen Y และ Gen Z อยู่ในกลุ่มอายุเท่าไร แต่ละเจนมีความแตกต่างอย่างไร เจเนอเรชันหรือที่เรียกสั้นๆว่าเจนคือการแบ่งกลุ่มประชากรตามหลักประชากรศาสตร์ demography โดยมีการแบ่งเจนตามช่วงปีเกิด โดยจะแบ่งเป็น 5 เจนคือ Gen B Gen X Gen Y Gen Z และ Gen Alpha ซึ่งแต่ละรุ่นมีข้อดีและลักษณะพิเศษที่แตกต่างกัน ฉะนั้นเรามาดูข้อมูลของคนแต่ละเจนกันค่ะ ว่ามีข้อเด่นอย่างไรบ้าง แต่ละเจนอยู่ในกลุ่มอายุเท่าไรแล้วคุณละเป็นเจนอะไร Gen B Baby Boom Generation Gen B คือกลุ่มคนที่เกิดระหว่างปีพ.ศ. 2489 2507 1946 1964
บรรดาคนพวกนี้เกิดมาภายหลังสงครามโลกครั้งที่สองสงบลง ที่เรียกคนพวกนี้ว่า Gen B เพราะว่าในระหว่างสงครามบรรดาผู้ชายต้องถูกเกณฑ์ไปเป็นทหาร ครั้นสงครามสงบลงก็เลยกลับมาแต่งงานแล้วรีบมีลูกกันยกใหญ่แบบว่าอั้นไว้นาน คนที่เป็น Gen B นี้เยอะมาก เรียกว่าบูมคือเด็กเกิดกันแบบระเบิดเลยละพ่อแม่ของคนพวกนี้ประสบความลำบากยากแค้นมาตลอดชีวิต จากวิกฤตเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่ทั่วโลกเมื่อ พ.ศ. 2472 ที่ส่งผลให้เกิดสงครามโลกครั้งที่สองในที่สุด คนเจนบีเติบโตขึ้นมาด้วยการรับรู้ความยากลำบากของพ่อแม่ จึงเป็นคนที่มีชีวิตเพื่อการทำงาน เคารพกฎเกณฑ์ กติกาอดทนให้ความสำคัญกับผลงานแม้ว่าจะต้องใช้เวลานานกว่าจะประสบความสำเร็จ อีกทั้งยังมีแนวคิดที่จะทำงานหนักเพื่อสร้างเนื้อสร้างตัว มีความทุ่มเทกับการทำงานและองค์กรมาก ให้ความสำคัญของครอบครัวรองลงมาจากงาน
ข้อดี Gen B เป็นยุคสิ้นสุดสงครามคนเจนนี้จะมีชีวิตเพื่อการทำงาน สุขุมรอบคอบประหยัดอดออมสู้งาน เคารพกฎเกณฑ์อดทนสูงมีประสบการณ์สูง มีความสามารถทางด้านการเข้าสังคม จงรักภักดีต่อนายจ้าง ให้ความสำคัญกับผลงานยินดีทำงานหนักเพื่อสร้างเนื้อสร้างตัว ไม่เปลี่ยนงานบ่อย เคร่งครัดในจารีตประเพณี
Gen X
Gen X คือกลุ่มคนที่เกิดระหว่างปีพ.ศ. 2508 2522
19,651,979 คนกลุ่มนี้ก็คือลูกหลานของพวก Gen B นั่นเอง ซึ่งช่วง พ.ศ. 2508 2522 นี้เป็นช่วงของสันติภาพ
ความมั่งคั่งขยายไปทั่วโลกและแนวความคิดคุมกำเนิดพร้อมทั้งยาคุมกำเนิดเกิดมีขึ้นมากมาย จำนวนการเกิดของเด็กช่วงนี้จึงลดลงมาก บางทีก็เรียกพวกนี้ว่า Baby Bust Generation Bust นี่ตรงกันข้ามกับบูม บรรดาเด็กที่เกิดในช่วงนี้เติบโตขึ้นมาได้เห็นการดำเนินชีวิตของพ่อแม่ ซึ่งเด็กพวกนี้ไม่เห็นด้วย ทำให้คนที่เติบโตมาในช่วงนี้มีลักษณะพฤติกรรมชอบอะไรง่ายๆไม่ต้องเป็นทางการ ให้ความสำคัญกับเรื่องความสมดุลระหว่างงานกับครอบครัว Work-Life Balance
ข้อดี Gen X เป็นรุ่นที่มีความเข้มแข็งและปรับตัวได้ง่าย พวกเขามีความคิดเป็นระบบ และมีความรับผิดชอบสูงในการทำงาน พวกเขามีประสบการณ์และความรู้ในองค์กรมากกว่ารุ่นอื่น จึงเหมาะที่จะเป็นผู้นำและสามารถให้คำปรึกษาแก่รุ่นอื่นได้
Gen Y
Gen Y หรือ Millennial คือ กลุ่มคนที่เกิดระหว่างปีพ.ศ. 2523 2540 1980 1997 เป็นกลุ่มคนที่โตมาพร้อมกับคอมพิวเตอร์อินเทอร์เน็ตและเทคโนโลยีไอที พวกนี้เป็นลูกของพวก Gen X ที่ได้ชื่อว่า Gen Y ก็เนื่องจากเห็นพ่อแม่กับปู่ย่าตา
ยายทะเลาะเถียงกันในค่านิยมที่แตกต่างกันและเมื่อทะเลาะกันมากเข้าเรื่องก็ มาลงที่เด็กที่ไม่รู้เรื่องอะไร Gen Y เป็นวัยที่จัดว่าเพิ่งเริ่มเข้าสู่วัยทำงาน มีลักษณะนิสัยชอบแสดงออกมีความเป็นตัวของตัวเองสูง ไม่ชอบอยู่ในกรอบและไม่ชอบเงื่อนไข คนกลุ่มนี้ต้องการความชัดเจนในการทำงานว่า สิ่งที่ทำมีผลต่อตนเองและต่อหน่วยงานอย่างไร อีกทั้งยังมีความสามารถในการทำงานที่เกี่ยวกับการติดต่อสื่อสาร และยังสามารถทำงานหลายๆ อย่างได้ในเวลาเดียวกัน
ข้อดี Gen Y เป็นรุ่นที่เก่งในเทคโนโลยีและการใช้สื่อสังคมออนไลน์ พวกเขามีความคิดสร้างสรรค์ และเป็นทีมงานที่สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ดี เขามักมีความสามารถในการทำงานแบบ flexible และต้องการการตอบรับและการพัฒนาอยู่เสมอ
Gen Z
Gen Z คือคนที่เกิดหลังพ.ศ. 2541 2565 1998 2024 กลุ่ม Gen Z นี้
จะเติบโตมาพร้อมกับสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายที่อยู่แวดล้อม มีความสามารถในการใช้งานเทคโนโลยีต่างๆ และเรียนรู้ได้เร็วเพราะพ่อแม่ใช้สิ่งเหล่านี้อยู่ในชีวิตประจำวัน สิ่งหนึ่งที่เด็กรุ่น Gen Z แตกต่างจากรุ่นอื่นๆ สมัยที่ยังเป็นเด็กอยู่ก็คือเด็กรุ่นนี้จะ ได้เห็นภาพที่พ่อและแม่ต้องออกไปทำงานทั้งคู่ ต่างจากรุ่นก่อนๆที่อาจจะมีพ่อออกไปทำงานคนเดียว ด้วยเหตุผลนี้เด็ก Gen Z หลายๆ คนจึงได้รับการเลี้ยงดูจากคนอื่นมากกว่าพ่อแม่ของตัวเอง
ข้อดี Gen Z เป็นรุ่นที่เติบโตมาพร้อมกับเทคโนโลยีและมีความคุ้นเคยกับการใช้งานอุปกรณ์ดิจิทัลต่างๆ พวกเขามีความคิดสร้างสรรค์และมีความรับผิดชอบในการเรียนรู้และพัฒนาตนเอง พวกเขามีมุมมองที่หลากหลายและเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็ว
Gen Alpha
Gen A หรือ Gen Alpha คือกลุ่มคนนี้จะเกิดในช่วงปีพ.ศ. 2566 เป็นต้นไปหรือง่ายๆคือคน
Gen Alpha นั้นจะเกิดในช่วงศตวรรษที่ 21 นั่นเองจึงเรียกว่าเป็นกลุ่มคนรุ่นใหม่ เจนอัลฟาเรียกว่าเกิดในสภาพแวดล้อมใหม่ การติดต่อสื่อสารที่เปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดด จากผลการสำรวจประชากรโลกในปี 2558 นั้นมีจำนวนคนกว่า 2.5 ล้านคนเกิดในทุกสัปดาห์ทั่วโลก ดังนั้น
เจนอัลฟาจึงมีแนวโน้มว่าจะมีประชากรกว่า 2,000 ล้านคนภายในปี 2568 การแบ่งกลุ่มคนตามเจเนอเรชันนั้นมักใช้เพื่ออธิบายลักษณะนิสัยและพฤติกรรมของคนในแต่ละกลุ่ม โดยกลุ่ม เบบี้บูมเมอร์มักถูกมองว่าเป็นคนที่ทำงานหนัก ยึดมั่นในกฎเกณฑ์ให้ความสำคัญกับครอบครัวกลุ่ม เจเนอเรชัน X มักถูกมองว่าเป็นคนที่มีความยืดหยุ่น ปรับตัวได้ดีให้ความสำคัญกับอิสระเสรีกลุ่ม เจเนอเรชัน Y มักถูกมองว่าเป็นคนที่มีความเป็นปัจเจกนิยมสูง ให้ความสำคัญกับประสบการณ์กลุ่ม เจเนอเรชัน Z มักถูกมองว่าเป็นคนที่มีความคล่องแคล่วด้านเทคโนโลยี ให้ความสำคัญกับการสื่อสารและการมีส่วนร่วมอย่างไรก็ตาม การแบ่งกลุ่มคนตามเจเนอเรชันนั้น เป็นเพียงการแบ่งกลุ่มคร่าวๆเท่านั้น แต่ละคนอาจมีความแตกต่างกันในแต่ละเจเนอเรชัน ขึ้นอยู่กับปัจจัยอื่นๆ เช่น สภาพแวดล้อม การเลี้ยงดู การศึกษา เป็นต้น